Tower Tactic Game ขอนำเสนอ เกมมุกตลกฮาศาสตร์เกมการ์ดปาร์ตี้สุดฮาเหมาะสำหรับผู้ใหญ่อายุ 20 ปีขึ้นไป เล่นได้ตั้งแต่ 3-10 คน
คำเตือน เกมนี้มีเนื้อหาความรุนแรง คำหยาบ และเซ็กส์
วิธีเล่นก็ง่ายมากๆ รวมกวนเพื่อนสุดปั่นให้ได้ 3 คนขึ้นไป และสับการ์ดทั้งหมดซะ จากนั้นเอามาแจกให้เพื่อนคนละ 7 ใบ ที่เหลือก็เก็บเข้ากองเหมือนเดิม แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะสตาร์ทนั้น จะต้องมีเพื่อนคนแรกมาเป็นกรรมการในรอบนั้นๆก่อน เมื่อเราเลือกเพื่อนที่มาเป็นกรรมการในรอบนั้นได้แล้ว เพื่อนคนนั้นจะเปิดการ์ดออกมา1ใบจากกองจั่ว ในการเปิดออกมาเราพบว่าเป็นกรอบสีดำนั้น กรรมการจะต้องเลือกการ์ดในมือของตนเอง1ใบ เพื่อวางต่อจากใบแรกที่เปิดออกมา โดยสามารถวางไว้ด้านหน้าหรือด้านหลังใบแรกก็ได้
เอ้ยมึงเจ้า เฮ้ย
จากนั้นผู้เล่นคนอื่นๆที่ไม่ใช่กรรมการจะต้องเลือกการ์ด1ใบที่คิดว่าเหมาะที่จะเป็นการ์ดที่ตบมุกได้ดีที่สุด วางคว่ำหน้าไว้ด้านบน แล้วกรรมการจะเปิดการ์ดทีละ1ใบมาอ่านออกเสียงเพื่อได้อรรถรส
กูเป็นตำรวจ
เราเลือกอันที่ชอบที่สุดส่งกลับให้กับเจ้าของแล้ววางไว้ตรงด้านหน้าเพื่อนับคะแนน ต่อมากรณีที่เปิดได้กรอบสีแดง ในการเปิดเจอสีแดงในรอบนี้เป็นรอบโบนัสของผู้เล่นทุกคนที่ไม่ใช่กรรมการก็จะได้โบนัส ผู้เล่นที่ไม่ใช่กรรมการจะต้องเลือกการ์ด2ใบวางคว่ำหน้าการ์ดไว้หน้าใบแรกที่กรรมการหยิบ และจะต้องเรียงใบแรกอยู่ล่างสุดเท่านั้น แล้วกรรมการจะเปิดการ์ดทีละ1ใบมาอ่านออกเสียงเพื่อได้อรรถรส
หมอผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะหาจะเป็นลิงแล้วนะ
วิ่งอัดจรวดไป14รอบติด
เราเลือกอันที่ชอบที่สุดส่งกลับให้กับเจ้าของแล้ววางไว้ตรงหน้าเพื่อนับคะแนน และผู้เล่นทุกคนก็จั่วการ์ดกลับขึ้นมือของเราให้ครบ7ใบตามเดิม และจะวนกลับมาเล่นเหมือนเดิมในขั้นตอนแรก จนกว่าจะมีใครเป็นผู้ตบมุกได้ดีที่สุด ที่ถูกเลือกครบ3ใบก็จะจบเกม ใครอยากสนุกแบบนี้ล่ะก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วที่เว็บไซต์ Tower Tactic Game